คือ เมื่อเช้าดิฉันเห็นข่าว นะคะก็คือเป็นข่าวที่เกี่ยวกับการที่มีการแจ้งความ บรรดาคนที่ไปแชร์นะคะกรณีตามหาลูกประยุทธ์อ่ะ หลายๆคนคงจำได้นะคะว่าสาเหตุที่มันคนไปตามหาลูกประยุทธ์เนี่ยคือเขาก็ต้องการจะตอบโต้คุณเนี่ย นะคะเพราะว่ามันมีการไปคุกคามเด็กอนุบาลที่ชูสามนิ้ว นะคือคือคือคงไม่ได้ไปคุกคามหรอกแต่ก็ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตามไปถึงที่บ้านเขาเลย แล้วก็มีเด็กหลายคนนะคะที่เป็นเด็กนักเรียนหรือแม้กระทั่งเยาวชนที่ออกมาเคลื่อนไหวชูสามนิ้วผูกโบขาวเนี่ยนะคะเขาก็จะถูกตำรวจตามบางทีตามไปถึงบ้าน ไปพูดคุยกับพ่อแม่ไปขู่พ่อแม่เขาอีกนะคะ ซึ่งอันนี้สมควรไหมล่ะคะเพราะว่าเด็กที่ออกมาเนี่ยเขาก็ออกมาคือเขามา เห็นนายกก็บอกว่าเป็นสิทธิอย่าทำผิดกฎหมายก็แล้วกันก็คือเขายังไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร ดังนั้นพอถึง มาถึงจุดจุดหนึ่งที่แม้กระทั่งเด็กอนุบาลเนี่ยนะคะก็ยังถูกเจ้าหน้าที่ตามไปที่บ้านกรณีที่โพสต์ภาพชูสามนิ้วเนี่ยนะคะนี่ดิฉันชูเนี่ยจะมีปัญหาไหมเนี่ยนะคะ <coughs> มันก็เลยมีการเขาเรียกอะไรนะมีการพูดคุยกันในโซเชียลบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย นะคะไปตามลูกประยุทธ์บ้างไหมเพราะว่าคุณดีแต่ตามลูกชาวบ้านนะลูกของคุณล่ะอะไรแบบนี้นะคะซึ่งพอตามไปจริงๆขุดไปจริงๆมันก็เป็นประเด็นนะคะเพราะว่า เหมือนกับทำนองว่าจริงๆแล้วคนทุกคนก็แทบจะลืมไปแล้วว่าประยุทธ์มีลูก นะคะเพราะว่าแกจะไม่พูดถึงลูกของตัวเองเลยแกก็จะพูดถึงแต่ลูกชาวบ้าน ซึ่งทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ว่าลูกจะดีจะชั่วยังไงเขาก็รักลูกเขาทั้งนั้นแหละค่ะ นะรวมทั้งคุณเองก็รักนะคะบางคนเนี่ยที่เคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้นะคะบางคนน่ะถ้ามีปัญญาก็ส่งลูกไปเมืองนอก แล้วก็เที่ยวไล่ชาวบ้านเขาบอกว่าใครไม่พอใจหรือใคร ไม่รักอย่างนั้นไม่รักอย่างนี้เชิญไปอยู่ที่อื่นเชิญไปอยู่ที่เมืองนอก ก็ลูกของคุณคุณยังส่งไปนอกเลยมาไล่คนอื่นเขาเพื่ออะไรมันไม่เกี่ยว ดิฉันบอกว่าวันนี้นะคะถ้าสมมติว่าอยากจะให้ไปมึงเอาค่าเครื่องบินมา ซื้อบ้านซื้ออพาร์ตเมนต์ให้กูอยู่ด้วยแล้วมีเงินรายเดือนหนึ่งกูไปแน่ ไม่มีใครอยากอยู่เลยค่ะกับประเทศที่สิ้นหวังขนาดนี้ขนาดเงินคนแก่เงินคนพิการเนี่ยยังไม่ออกเลย แต่ว่าเงินเดือนข้าราชการออกเป๊ะๆนะคะอย่างนี้จะหมายความว่ายังไง คนพิการเนี่ยดิฉันบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นกลุ่มที่ คุณควรดูแลเขาให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป เราเห็นภาพคนพิการนะคะตามสะพานลอยนะบางคนเนี่ยขาขาด มานั่งขอทาน นี่เป็นประเทศที่คุณบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจคุณดีนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานใหม่ๆหมาดๆออกมาบอกว่าการที่มีม็อบเนี่ยทำให้เศรษฐกิจมันไม่ดี คนจะว่างงานอีกเท่าไหร่ถ้าคุณทำม็อบจริงๆเขาทำม็อบเนี่ยนะคะวันที่สิบเก้าอาเต็มที่สิบเก้า ยี่สิบ มันจะทำให้คนตกงานเรื่องอะไร นะเขาจะจัดม็อบแค่วันสองวัน คุณหาว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วม็อบจะรับผิดชอบแกนนำจะรับผิดชอบไหวไหมถ้าสมมุติว่ามีคนตกงาน คนมันตกงานตั้งแต่คุณมาเป็นรัฐบาลแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆ จะไปโทษอะไรคะทำงานหรือยังขึ้นมาเนี่ยทำงานหรือยัง เนี่ยยังไม่ทันได้ทำงานเลยนะคะเที่ยวโทษคนนู้นคนนี้แล้วไม่เข้าใจ บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า คือผู้บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังจะดีนะมันกำลังจะฟื้นไปเที่ยวถามชาวบ้านเขาดูเขาบอกว่าเศรษฐกิจมันดีนู่นนี่นั่น ดิฉันบอกว่าไปถามชาวบ้านเนี่ยถามชาวบ้านที่ไหน ถ้าคุณไปถามคนที่มีฐานะอยู่แล้วหรือคนที่เขาไม่ได้เดือดร้อนเขาก็ต้องบอกว่าดี นะคะมานี่มานี่มาถามแถวบ้านดิฉันมา แม่ค้าตลาดนัดเนี่ยนะคะที่เมื่อก่อนเป็นคนเคยรวยวันนี้นะคะเป็นคนเคยจนแล้วค่ะคือทั้งเคยรวยทั้งเคยจนแล้ววันนี้กระเสือกกระสนดิ้นรนอยู่ หลายคนนะคะต้องมาเช่า ที่ที่ที่ตลาดนัดเนี่ย แล้วก็เอาราวมาตั้งเอาเสื้อผ้าที่ตัวเองไม่ได้ใส่เนี่ย มาเลขายตัวละห้าสิบบาทเนี่ย เพื่อมีรายได้ เห็นไหมฮะดิ้นรนกันขนาดนี้ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยในสมัยตอนต้มยำกุ้งเนี่ยนะคะเขายังเป็นการเปิดท้ายนะหมายความว่าคนยังพอมีสตางค์ยังมีรถ เปิดท้ายขายของเขาเรียกว่านะคะพ่อค้าที่พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้คือคนเคยรวย พอมาถึงวันหนึ่งที่เขาไม่รวยเนี่ยเขาก็มาทำมาหากินเปิดท้ายขายของเป็นเป็นเรื่องที่ฮิตมากหลังต้มยำกุ้งเนี่ยจำได้กันใช่ไหมคะ แต่วันนี้ไปดูเลยค่ะ รถก็ไม่มีค่ะ นะคะบางคนเนี่ยต้องลากเอาไอ้ลากถุงที่ใส่ของเนี่ยนะคะใส่ล้อเข็นแล้วก็ลากขึ้นมาเอาราวมาวางแล้วก็เอาเสื้อผ้าแขวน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 แล้วก็ขาย ดิฉันไม่ได้ดูถูกนะคะดิฉันยกย่องด้วยซ้ำไปอย่าไปอายทำกินค่ะนะคะเขาเรียกว่าอย่านอนตื่นสายอะไรนะคะอย่า อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาอะไร <laughs> พูดไม่ถูกเลยนะคะ นั่นแหละประมาณนี้นะคะ แก่แล้วหลงหลงลืมลืม เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าดิฉันเองเนี่ยนะคะด้วยความที่เราเองไม่ใช่เป็นกลุ่มที่เดือดร้อนอะไรมากมายเนื่องจากเรายังมีแรงที่จะทำงานถามว่าวันนี้ถ้าดิฉันมีเงินพอที่จะไม่ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนนะเดินทางวันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงเพื่อไปทำงานเนี่ย ดิฉันจะเอาไหม แต่มันไม่ได้ค่ะมันต้องทำมาหากินมันต้องดิ้นรนนะคะแต่ว่าดิฉันยังดีกว่าคนอื่นนะคะที่เอ่อ เอ่อ เราทำงานเนี่ยนะคะก็คือเจ้านายก็เมตตาเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเอ่อเขาก็ยังดูแลพวกเราทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ดูแลก็ได้ นะก็นี่เป็นเรื่องที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่เพื่อนๆคะ นอกจากดิฉันจะเห็นข่าวนี้นะคะแล้วก็เกิดเขาเรียกอะไรนะอยากจะปี๊ดขึ้นมาก็คือ ยังมาหาว่า กรณีที่จ่ายเงินคนพิการ และคนแก่ล่าช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าจำนวนคนพิการกับคนแก่เนี่ยมันเพิ่มขึ้น คือ <laughs> เหมือนกับบอกว่าก็คนแก่มันเยอะขึ้นอ่ะ ดิฉันบอกว่าการทำงานของพวกคุณในวันนี้นะคะถ้าอ้างแบบนี้ ออกไปเถอะค่ะ แล้วยังไงฮะคุณก็รู้อยู่แล้วอ่านะว่าเอ่อคือพูดง่ายๆว่างบประมาณในการจะมาจ่ายตรงนี้มันเป็นงบประมาณที่เขาเรียกอะไรนะมันเป็นงบประมาณประจำมันเป็นงบประจำมันนึกออกไหมฮะว่าทุกเดือนคุณจะต้องจ่ายเช่นวันที่สิบคุณจะต้องเข้าเงินให้คนชราเนี่ยนะฮะหกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน แล้วก็คนพิการน่าจะแปดร้อย ซึ่งคุณก็จะมีตัวเลขอยู่ในมืออยู่แล้วว่ามีกี่คน และบอกว่าคนแก่มีเยอะขึ้นก็ถามว่าเขาแก่พร้อมกันเหรอคะ ในปีปีนึงเนี่ยคนที่อายุครบหกสิบปีเนี่ยมันรู้เลยว่ามีกี่คน ฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์เนี่ยมันรู้อยู่แล้วเอาอะไรมาพูดคะมาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วแล้วมาพูดอะไรแบบนี้เหมือนจะโทษว่ามึงก็อย่าอย่าอยู่กันนานนักสิตายตายหากันบ้างหรือยังไง ส่วนคนพิการเนี่ยถามว่านะคะบางคนเนี่ยทั้งแก่ทั้งพิการอ่ะลูกหลานก็ไม่มีอ่ะ ยิ่งลำบากหนักเข้าไปใหญ่บาปกรรมค่ะ ดิฉันบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ที่พูดเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าตัวดิฉันเองก็ได้เห็นและก็สัมผัสคนเหล่านี้ด้วยตัวเอง ดิฉันเดินขึ้นสะพานลอยสะพานลอยหนึ่งเนี่ย มีคนนั่งขอทานเป็นจุดๆเนี่ยนะคะอย่างน้อยๆสี่คน สมมุติว่าถ้าคุณจะต้องให้คนละสิบบาทคุณจะต้องสี่สิบบาท เท่ากับคุณข้าวมื้อหนึ่งแล้วอันนี้ดิฉันไม่ได้บอกว่าให้อะไรแต่เปรียบเทียบให้ฟังไงคะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเหล่านี้นะคะเขาก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่เหมือนสมัยก่อนละที่ว่าเป็นขอทานเป็นเศรษฐีเนี่ยมันไม่ใช่แล้ววันนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้ววันนี้ก็คือขอทานยังขาดทุนทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะเวลาคุณจะมาขอทานคุณจะต้องมีค่าเดินทาง นะคะเวลาคุณมานั่งเนี่ยนะคะถ้าเป็นกลางคืนก็ต้องซื้อกยสิบห้านะหรือถ้าคุณมานั่งตอนกลางวันเนี่ยคุณก็ต้องมีร่มมากางไม่งั้นมันร้อน ดังนั้นสิ่งที่ดิฉันเห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณมาพูดมันจะเป็น จี ดี พี หรือคุณจะมาพูดอะไรหรูหราอะไรขนาดไหนดิฉันไม่เชื่อหรอกเพราะสิ่งที่ดิฉันเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ คือวันนี้นะคะคุณยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอคะ คนที่เป็นอดีตโฆษกพรรคนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นสมาชิกพรรคของสุเทพ นะตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วหรือยังไงฉันไม่ทราบนะ เขาออกมาบอกว่าการอะไรนะเขาออกมาบอกว่าอย่าใช้วาทกรรมว่ารัฐบาลถังแตก เพราะจริงๆแล้วรัฐบาลมีเงินจะจ่าย แต่ที่ยังไม่จ่ายเนี่ยนะเพราะว่ามันต้องรอการตรวจสอบ มึงเอาอะไรคิดคะ มีเงินก็จ่ายสิคะจะตรวจสอบอะไร เงินคนชรากับเงินคนพิการเนี่ยนะฮะมันไม่ต้องรอตรวจสอบค่ะ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนี่ไม่ใช่เงินเยียวยาโควิดนะคะอีคุณนายนะไปอยู่ไหนมาอยู่กับสุเทพนะเป่านกหวีดจนหูชาเหรอฮะถึงได้พูดออกมาอย่างนี้แล้วก็คำว่ารัฐบาลถังแตกเนี่ยมันไม่ใช่วาทกรรมมันเป็นเรื่องที่เป็นข่าวค่ะมึงอ่านข่าวไหม ข่าวมีทั่วไป นะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวไหนเขาก็ลงบอกว่าเงินคนพิการรัฐเลื่อนจ่ายเงินพิการเป็นข่าวนะคะไม่มีใครกุข่าวแล้วที่สำคัญเลยก็คือ มันจะมาบอกว่าเป็นวาทกรรมได้ยังไงมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆตอนนี้ อ่ะแล้วออกมาพูดออกมาตอบโต้นู่นนี่นั่น คือฉันบอกว่าวันนี้คนของฝ่ายรัฐบาลไม่ต้องทำมาหากินหมายถึงว่าไม่ต้องทำงานไม่ต้องดูแลประชาชนมึงตั้งหน้าตั้งตาตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามหรือข่าวเนี่ยมึงก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วค่ะ แทนที่จะมีเวลาเอาสมองไปคิดนะคะว่าจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไร วันนี้ตอบได้ไหมคะว่าเงินผู้พิการกับเงินคนชราจะออกวันที่เท่าไหร่ ไอ้ยี่สิบสองกันยาเนี่ยถามว่านะคะในเดือนนี้ไม่มีงบงบอะไรมันจะเข้ามาตอนนี้ได้ฮะมันก็ต้องถึง ดีลของมันมันถึงจะเข้าได้ทีนี้ไปให้คำมั่นสัญญากับประชาชนแบบนั้นเนี่ยคนแก่ๆสมมตินะคะว่า ในช่วงที่เงินไม่ออก มันต้องไม่มีกิน ไม่มีกินทำยังไงคะก็คงจะต้องไปเซ็นร้านค้าแถวบ้าน แล้วบอกว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเงินคนชราเงินคนพิการออกเดี๋ยวจะมาคืนแล้วถ้าเกิดไม่ออกล่ะฮะ เงินหกร้อยบาทของบางคนหรือแปดร้อยบาทของบางคนเขาได้มาเขารีบทำอะไรคะซื้อข้าวสาร กะปิน้ำปลาเอามาทิ้งเอาไว้ เรื่องกับข้าวไม่ต้องไปพูดถึงค่ะ นะคะดิฉันถึงได้บอกว่าวันนี้ สวัสดีนะคะคุณลาวันพี่พันธิลาพี่พันธิลาก็โอ้โหนะคะอยู่ตั้งออสเตรเลียนะคะก็อุตส่าห์สั่งซื้อยาแคปซูลสมุนไพรของของดิฉันพี่นวรัตน์อยู่ถึงไต้หวันนะคะก็สั่งซื้อหลายๆคนมากๆนะคะสั่ง เอ็น ดี แล้วมันกินแล้วดีจริงๆนะคะอ่ะขอแทรกนิดนึงนะคะอย่าว่ากัน ทีนี้พอถึงตรงนี้ดิฉันถามว่า ถ้าคุณทำไม่ได้นะคะคุณก็บอกประชาชนเข้าไปตรงๆว่าเดือนนี้คงเข้าไม่ได้นะเปลี่ยนเป็นเดือนหน้าได้ไหม หรือถ้าจะให้ดีเดือนหน้ายังคงไม่มีอีกไอการไปเซ็นเอางบของปีหก อ่าไปไปเซ็นเอางบของปีนั้นปีนี้มาใช้แทนปีนู้นปีนี้มันเละเทะค่ะดิฉันบอกได้เลยว่าสุดท้ายการเงินการคลังจะเละเทะแล้วทีนี้คุณจะหาใครมาเป็นรัฐมนตรีคลังคะ อย่าว่าแต่คนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีคลังเลยค่ะขนาดเราเป็นประชาชนเราดูเนี่ยนะคะเรายังกลัวเลย ข่าวลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบงก์ตอนนี้เงินล้นแบงก์นู่นนี่นั่นเศรษฐกิจมันไม่เดินการยกการเลิกกิจการของบรรดาบริษัทห้างร้านหรือแม้กระทั่งโรงแรมนะซึ่งเป็นพูดพูดจริงๆเลยโรงแรมหรือสถานประกอบการเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะการท่องเที่ยว พอไม่มีการท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยถามว่าแล้วกำลังซื้อหรือคนในประเทศเนี่ยมันไม่มีปัญญาจะไปเที่ยวแล้วค่ะนะคะไอ้แค่ไปปูเสื่อนั่งกินส้มตำกันตามสวนสาธารณะนี่ก็แย่แล้วของก็แพง ดังนั้นดิฉันถามว่าถ้าสมมุตินะคะว่า คุณจะมาพูดอ้างบอกว่าจริงๆเศรษฐกิจมันดี นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคนใหม่นะคะนายสุชาติชมกลิ่นอะไรเนี่ยนะคะไม่รู้ไปชมชมกลิ่นอะไร บอกว่า จริงๆเนี่ยเศรษฐกิจกำลังจะดีมาทำม็อบกันทำไมมันจะทำให้เสียหายม็อบจะรับผิดชอบไหมถ้าเกิดมีคนตกงานเพิ่มขึ้นดิฉันถามว่าคนตกงานเพิ่มขึ้นมันเป็นความรับผิดชอบของม็อบเรื่องอะไรคะ ม็อบเขาไม่ได้บริหารประเทศคนที่จะบริหารประเทศและคนที่สามารถสร้างงานนะคะให้กับบัณฑิตที่จบมา สองจุดหก แสนคนเนี่ยคือรัฐบาลค่ะ และเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงแรงงานโดยตรงค่ะหางานให้เขาทำนะคะงานที่ว่าไม่ใช่งานคอยตอบโต้ชาวบ้านนะกรุณาช่วยกันทำเพราะถึงถึงคุณจะบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ย นะรัฐบาลกำลังจะทำอยู่ก็คือจะมีการจ้างงานหนึ่งล้านอัตราแต่คนตกงานสองล้านหกแสนและอีกล้านหกล่ะคะกินแกบเหรอคะขุดปูกินเหรอฮะถามหน่อย แล้วไปโทษม็อบ นะคะดิฉันบอกว่าวันนี้คนไทยเองนะคะพวกประมาณที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะกับฝ่ายประชาธิปไตยพวกที่ยังคงสนับสนุนแล้วก็เชียร์ลุงตู่อยู่ต่อเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามึงให้มันอยู่เลย ดิฉันบอกว่าวันนี้ไม่ต้องไปแล้วนะถ้าไปแล้วใครจะมาเก็บกวาดขยงขยะอะไรที่ทำเอาไว้เยอะแยะอยู่ค่ะอยู่ต่อแล้วต้องทำให้ได้ด้วย ทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะคะพวกนี้ก็บอกว่าโอ้ย อ่าลุงตู่ดีจะตายลุงตู่อยู่บ้านเมืองสงบคือมึงไปมุดอยู่กะลาใบไหนคะ และดิฉันถามนะคะว่า วันนี้ จะสลิ่ม จะเสื้อเหลืองจะเสื้อหลากสีหรือจะเป็นกปปสนะคะไอ้พวกที่เป็นคนชราหรือคนพิการเนี่ยมึงได้ตังค์ไหมคะ เวลาที่รัฐไม่จ่ายเขาเลือกไหมคะว่าโอ้ไอ้นี่เคยสนับสนุนกูนะไอ้นี่จะต้องได้ตังค์ และไอ้พวกเนี้ยนะฮะมันด่ากูมันไล่กู ไม่ต้องให้ตังค์มันไม่ละค่ะเสมอเหมือนนะคือความเท่าเทียมของของคนไทยในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของสิทธิเสรีภาพแต่คือมึงจนเท่าเทียมกันเลยค่ะ เวลาที่ไม่ได้อะไรไม่ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะไม่เลือกที่รักมักที่ชังค่ะพวกมึงจนเสมอกันหมดเลยค่ะ